หุ้น 2 ตัวในกลุ่ม 7 นางฟ้านะครับมีการรายงานผลประกอบการออกมาในสัปดาห์ที่แล้ว ภาพต้องบอกว่าค่อนข้างผสมผสานนะครับโดยตัว Tesla เนี่ยสิ่งที่เราโฟกัสอาจจะไม่ใช่งบที่รายงานออกมานะครับเนื่องจากว่าเป็นสิ่งที่เรารู้กันอยู่แล้วว่ายอดส่งมอบเนี่ยมันหดตัวลงนะครับแล้วก็ส่งผลไปถึงตัวกำไร แต่สิ่งที่เราให้ความสำคัญเลยก็คือแนวโน้มของผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์โมเดลราคาถูก Robotaxi Cybercab นะครับรวมถึงตัว Humanoid เนี่ยที่บริษัทบอกว่ายังเป็นไปตามแผนที่บริษัทตั้งไว้นะครับรวมถึงตัวของคุณอีลอน มัสก์เองเนี่ยก็มองว่าจะมีการทุ่มเทให้กับบริษัทที่มากยิ่งขึ้น หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยมีการแบ่งเวลาไปในส่วนของหน่วยงานภาครัฐนะครับก็ถือว่าเป็น 2 ส่วนหลักๆ ที่เรามองว่าเป็น sentiment หนุนต่อราคาหุ้นของ Tesla ในระยะสั้น เราจึงยังคงแนะนำเก็งกำไรนะครับสำหรับตัว Tesla ในระยะสั้น แต่ว่าสิ่งที่ต้องติดตามเลยก็คือ sentiment ที่เราได้กล่าวไป ซึ่งถ้ามีการ delay หรือว่ามีการยกเลิกเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยกดดันต่อราคาหุ้นได้ ขณะที่ระยะยาวเนี่ยเรายังคงมีมุมมองเป็นกลางนะครับเนื่องจาก valuation ที่ค่อนข้างสูง สะท้อนถึงความคาดหวังของนักลงทุนที่ค่อนข้างมากนะครับตัวต่อมา Alphabet นะครับภาพผลประกอบการที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรายได้ที่ได้แรงหนุนจากการเติบโตในส่วนของโฆษณาเอง โดยเฉพาะตัว search นะครับผมรวมถึงการเติบโตในส่วนของธุรกิจ cloud ที่ยังคงเติบโตอย่างแข็งแกร่งนะครับถึงแม้ว่าอัตราการเติบโตเนี่ยจะเร่งตัวที่ช้าลงเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า ทีนี้ถ้าเราไปดูคำพูดของผู้บริหารนะครับก็มองว่าความต้องการในส่วน Data Center เนี่ยยังมีค่อนข้างสูงนะทำให้บริษัทเองยังคงมีการลงทุนในระดับสูงในปีนี้นะครับผมก็เป็นภาพที่ช่วยผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น หลังจากก่อนหน้านี้มีความกังวลว่า Data Center จะชะลอตัวนะครับก็เรามองว่าเป็นปัจจัยหนุนต่อหุ้นในกลุ่ม AI Infrastructure นะครับผมรวมถึงเรายังคงแนะนำลงทุนในตัว Alphabet แต่ว่าอาจจะติดความเสี่ยงไว้นิดนึงนะครับก็คือ 1 เลยประเด็นของเรื่อง tariff นะครับผมที่อาจจะส่งผลต่อเม็ดเงินโฆษณาในอนาคต แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือความเสี่ยงด้านคดีความต่อต้านการผูกขาดนะครับผมซึ่งถ้า Alphabet เนี่ยถูกบังคับให้ขายธุรกิจ Chrome ออกไป ก็จะส่งผลต่อการเติบโตในอนาคตสำหรับสัปดาห์นี้นะครับผมมีหุ้นอีก 4 ตัวในกลุ่ม 7 นางฟ้านะครับที่จะรายงานผลประกอบการออกมา ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่าง Meta Microsoft รวมถึงตัว Amazon แล้วก็ Apple นะครับที่จะรายงานผลประกอบการในวันพุธและพฤหัสหลังตลาดสหรัฐปิดนะครับ3สิ่งหลักๆนะครับที่เราอยากให้โฟกัสเลยก็คืออันแรกเนี่ยก็คือการเติบโตในส่วนของ Cloud รวมถึงเม็ดเงินลงทุนในส่วนของ Hyperscaler นะครับไม่ว่าจะเป็น Microsoft Amazon แล้วก็ Meta นะครับผมถ้าเม็ดเงินการลงทุนยังไปในทิศทางเดียวกับ Alphabet เนี่ยเรามองว่าจะเป็นปัจจัยช่วยหนุนต่อหุ้นในกลุ่ม AI Infrastructure ให้เกิดแรงเก็งกำไรขึ้นได้นะครับผมส่วนอันที่ 2 เลยเนี่ยก็คือแนวโน้มการเติบโตของรายได้โฆษณานะครับว่าจะได้รับผลกระทบจาก tariff มากน้อยแค่ไหนที่จะส่งผลต่อเม็ดเงินโฆษณาในอนาคต แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือยอดขายผลิตภัณฑ์หลักอย่าง iPhone นะครับว่าจะมีแนวโน้มการเติบโตมากน้อยแค่ไหนหลังจากมีการปรับฟีเจอร์ AI เข้ามาในผลิตภัณฑ์นะครับรวมถึงการเติบโตในส่วนของ service ที่จะเป็นปัจจัยหนุนต่อตัวธุรกิจของ Apple ในอนาคต